ล้วนแล้วเป็นผู้มีหนี้มีสินติดตัวอยู่ตลอดเวลา หนี้สินเบื้องต้น ก็คือเป็นหนี้สินของบิดามารดา ให้กำเนิดเกิดเกล้า นี่เป็นหนี้สินเบื้องต้น ติดหนี้แต่ทีแรกทีเดียว บิดามารดามีอุปการะคุณอย่างยิ่ง ไปไหนไปไหนก็ เรียกว่าเป็นหนี้ของท่านทุกวิถีก้าว จะเดินจะเหินจะนั่งจะนอนจะอยู่จะกิน ล้วนแต่เป็นหนี้สินของท่านทั้งนั้น เพราะอะไรเรา เพราะเนื้อตัวทั้งหมดอวัยวะทุกชิ้นส่วน ล้วนแต่แบ่งออกมาจากท่าน จึงได้ชื่อว่าเป็นหนี้สินของท่านอยู่ตลอดเวลา ตาหูจมูกลิ้นกาย อวัยวะทุกชิ้นทุกส่วน ถ้าหากไม่ได้ของท่านแล้ว ก็ไม่ทราบว่าจะไปมาจากไหน จึงว่าเป็นหนี้อยู่ทุกขณะทุกเวลา ดูใกล้ๆแต่ว่า รสอาหาร ที่เรา รับประทานอร่อยอร่อย ก็ของท่านอย่างนั้นแหละอร่อยก็ดี เมื่อมีคนมีการกับของท่านอย่างนั้นแหละมันเสื่อมเสียคุณภาพ มันจึงไม่อร่อย ตาก็เหมือนกัน ได้มองเห็นทุก สิ่งทุกอย่าง ทั้งดีและชั่ว ก็ล้วนแต่ของเอามาจากท่าน หูเรียกฟังนี่ทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งดีและชั่วก็ล้วนแต่ตัวของล้วนแต่เป็นหนี้เป็นสินเป็นหนี้สินของท่านทั้งนั้น ส่วนใจอันที่เรามา ครองอันนั้นเนี่ย มาครองอันนั้นอยู่ อวัยวะทั้งปวงหมดเรามาครองอยู่นะ เรื่องมาครอง สมบัติของท่านทั้งนั้น จึงเป็นของควรระลึกคิดถึง อย่างยิ่ง ตอนนั้นมา หากว่าเรา เติบโตใหญ่เป็นผู้เป็นคนมา คลอดมาแล้วก็เติบโตมาโดยลำดับ อันนั้นแก่กล้า สามารถที่จะประกอบอาชีพใดๆก็เรื่องของท่านนั่นแหละ จนได้ ดีจะดีจนมีอันอยู่อันกินเลยจนเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเป็นท้าวพญามหากษัตริย์ ก็ของท่านนั่นแหละ เป็นทุน เราคอยทนุถนอมบำรุง คือมาโดยลำดับ แม้ที่สุดแต่การศึกษาเราเรียนทนุบำรุงมา เจริญโดยลำดับนั้นก็ทุนของท่าน ทุนภายนอกอีกซ้ำทุนภายในก็ยังไม่ใช่ยังไม่แล้วยังทุนภายนอกอีก เงินทองเข้าของสมบัติทั้งหลาย ที่ให้ช่วยเหลือส่งเสริมให้เราได้ ศึกษาเราเรียน จนกระทั่งเป็นผู้เป็นคนมาเติบโตจนป่านนี้ เราประคองอยู่ได้ ชีวิตเรามีอยู่มีประคองชีวิตอยู่ได้ ท่านตายไปแล้ว ก็ยังเป็นหนี้อยู่ เป็นหนี้เพราะยืมของท่านมา เรียกว่ายืมมา ผู้ยืม ก็ไม่ได้แกล้งยืมผู้ใช้ก็ไม่แกล้งให้ใช้ แต่หากเป็นการยืมโดยอัตโนมัติ ผู้ใช้หนี้ก็ไม่ได้ ใช้หนี้โดย โดยอัตโนมัติ ท่านบอกว่า เกิดขึ้นมานั้น เรียกว่า ใช้หนี้เก่า การเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า พ่อแม่เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเรียกว่าใช้หนี้ใหม่ ลูกเต้าเติบโตขึ้นมาแล้ว เรียกว่าทดแทนบุญคุณของท่านเรียกว่าใช้หนี้เก่า ใช้กันอยู่อย่างนี้ตลอด ครบตลอดชาติ คนเรายังยากที่จะพ้นจากหนี้จากสิน ไม่พ้นจากหนี้จากสินเสียเมื่อใดแล้ว ก็ไม่ได้สำเร็จมรรคผลนิพพาน การที่จะพ้นจากหนี้จากสินได้ มันยังอีกจะต้องพูดให้ฟัง มันเรื่องหนึ่ง มาบวชในพุทธศาสนาก็เป็นหนี้ญาติโยมอีก เป็นแม่ขาวแม่ชีเป็นพระเป็นเณรก็เป็นหนี้ญาติโยมอีก ทุกชิ้นทุกส่วน ที่เราเอามาใช้มาสอยที่เรามาอยู่มาคิด ที่เราพึ่งพาอาศัย ถ้าหากญาติโยมไม่อุปถากประธรรม ไม่เลี้ยงดูก็ อยู่ไม่ได้ จะทำดีทำดีก็ทำไม่ได้การทำดีทำดีได้เช่นนี้ด้วยความได้อุปการะของญาติของโยม การอยู่การกิน ไม่ได้ทำมาหาเลี้ยงชีพโดยประการใด ยอมสละให้ทำบุญทำทานมา เราได้บริโภคอาใช้อาศัยใช้สอย เราจึงค่อยมีชีวิตอยู่ได้ วันหนึ่งวันหนึ่งซึ่งไม่ตายนี่ก็เพราะ เห็นญาติโยม อุปการะอาศัยอุปการะญาติโยม ให้อาศัยใช้สอย ผ้าผ่อนเครื่องนุ่งของห่ม ก็เช่นเดียวกัน ที่อยู่ที่นอนอาศัย เราอยู่เย็นเป็นสุขสบาย มีกุฏิวิหาร มีศาลาที่พักอาศัย ล้วนแต่ ของเขาทั้งนั้น เราไม่ควรที่จะประมาท ไม่ควรที่จะทำให้เลอะเทอะเรี่ยไร ของเหล่านั้นเป็นของเขา เรามาใช้อาศัยใช้สอย แล้วไปทำให้เลอะเทอะเรี่ยไร นั่นเรียกว่าประมาท เป็นหนี้เพิ่มเติมก็อีก สรุปรวมใจความแล้วว่า เกิดขึ้นมาเป็นหนี้ตั้งแต่เกิดจนกระทั่งวันตาย จะทำยังไงได้คราวนี้ ผู้ที่เป็นหนี้สินเหล่านี้จะพ้นจากหนี้จากสินได้ เรามาระลึกถึงหนี้สินประการะ หากเป็นผู้ไม่ประมาทแล้วจะทดแทนหนี้สินของเขา หรือของท่าน ด้วยการทำตนให้ดี ไม่ได้ใช้ ส่งคืนดอกหนี้สินนั้น ส่งด้วยความดี อย่างบิดามารดาหวังดีต่อบุตรธิดา เรา ตั้งตนอยู่ในคุณงามความดี ไม่ประพฤติชั่ว อยู่ในสุจริต ทำกิจของตนเดียวคิดในพุทธศาสนาทุกประการ ให้สมบูรณ์บริบูรณ์ อันนั้นแหละเป็นการใช้หนี้ ถ้าหากไประลึกคิดถึงหนี้สิน นั้น อยู่กินเล่นนั่งนอนโดยความประมาท อันนั้นเป็นหนี้ทับถมตลอดกาลเวลา ถึงแม้เป็นหนี้ญาติโยม เขาปฏิบัติอุปถากเขาปฏิบัติอุปถากเขาหวังคุณงามความดี หวังบุญหวังกุศล เราทำตนของตนให้เป็น ที่เรียบร้อย ประพฤติในสุจริตธรรม ประพฤติพระพุทธศาสนาเชิดชูทนุบำรุงพระพุทธศาสนาโดยสุจริต ทำกิจในศาสนาได้เรียบร้อย อันนั้นแหละญาติโยม ที่เขาทนุถนอมส่งเสริมก็ต้องการให้เป็นอย่างนั้น เมื่อเราทำอย่างนั้นก็ได้ชื่อว่าใช้หนี้เขาในตัว จึงจะพ้นจากหนี้ได้ นี่โดยย่อการใช้หนี้ ใช้ด้วยวิธีอย่างนี้ ถ้าไม่ระลึกถึง กินแล้วก็นอนไปไม่คิดถึง คุณงามความดีเนี่ยคิดถึงพุทธศาสนา ก็ยิ่งเป็นหนี้ทับถมเขา อันนั้นเรียกเป็นหนี้ของ บิดามารดาและก็เป็นหนี้ของโลกด้วย และเป็นหนี้อีกอย่างหนึ่ง บุญคุณของพุทธศาสนา เรามาบวชในพุทธศาสนาแล้วต้องอาศัย พุทธศาสนาเป็นหลัก จะอยู่จะกินจะนั่งจะนอนสิ่งใด ระลึกถึงคุณงามความดีที่พระพุทธเจ้าสอน ธรรมะที่พระองค์แนะนำตักเตือนสั่งสอน และอุบายต่างๆ เราจะระลึกถึง บุญคุณนั้น เป็นที่พึ่ง อย่างแล้วมาบวช เป็นขาวเป็นชีมีศีลห้าศีลแปดและเป็นพระภิกษุสามเณรมีศีลสิบศีลสองยี่สิบเจ็ด อันนี้ล้วนเนอะ แต่ปฏิบัติตามธรรมคำสอนของพระองค์ เหล่านี้แหละเป็นเครื่องเชิดชูของ เป็นเครื่องเชิดชูศาสนาถ้าหากว่า ไม่มีเหล่านี้แล้ว เราจะเอาอะไรมาปฏิบัติ ญาติโยมก็ยินดีพอใจเลื่อมใส ผู้ปฏิบัติอุปถาก ก็พอใจเลื่อมใสในสิ่งเหล่านี้เราทำสิ่งนี้ให้ดีเด่นขึ้นมา ก็ได้ชื่อว่าเชิดชู พุทธศาสนาไว้ ก็ถูกต้องตามความประสงค์ของเขา การระลึกถึงคุณ มีคุณบิดามารดาเป็นต้น ถ้าหากว่า จิตของเราไม่ตั้งมั่นแน่วแน่ไม่พิจารณาลงเฉพาะ ก็จะไม่เห็นคุณ ถ้าพิจารณาลงเฉพาะแน่วแน่ที่จริงจัง จนจิตเป็นหนึ่งเรียกว่าเอกตาจิต นั่นแหละคุณทั้งหลายเหลือที่จะคณนานับ เราพิจารณาเท่าใดยิ่งแนวยิ่งเห็นชัดขึ้นมา แล้วก็สลดสังเวชในตัวของตน ที่เกิดขึ้นมาแล้ว ไม่กระทำความดีความงาม ให้สมกับที่ ตน บวชมาในศาสนารักษาพุทธศาสนา จะเห็นความไม่ดีไม่งามของตน ที่ตนบวชมา เราจะสลดสังเวชเกิดความมานะ เกิดตีเกิดความมานะ ตั้งใจปฏิบัติศาสนาให้เจริญยิ่งขึ้นไป นั่นได้ชื่อว่าแก้หนี้ในตัว ถ้าหากทำความบริสุทธิ์หมดจด จิตใจแน่วแน่เต็มที่อย่างนั้น การหนี้สินต่างๆก็จะไม่ปรากฏทำความดีแล้วไม่ปรากฏ หนี้สินนั้น พ้นเสียจากหนี้สิน ถ้าเรา ทำความชั่วหรือเรา ขี้เกียจมักง่าย เห็นแก่หลับแก่นอน หนี้สินนั้นทับถมอยู่ในตัว เราไม่พิจารณาเห็น คุณงามความดีของตน เราจะนิ่งนอนใจอยู่เฉยๆ นั่นแหละได้ชื่อว่า สะสมหนี้ขึ้น มากหมุนขึ้นทุกที อาศัยปัญญาพิจารณาอย่างนี้แหละที่จะพ้นหนี้ได้ด้วยประการอย่างนี้ เพราะฉะนั้น เราทุกคน ที่เกิดขึ้นมาแล้ว ได้เป็นหนี้เป็นสิน ของโลกและเป็นหนี้เป็นสินของบิดามารดา เป็นหนี้สินของพุทธศาสนา จงพยายามปลดเปลื้องแก้หนี้ สินอันนี้ให้หมดสิ้นไปด้วยการทำสมาธิภาวนา การระลึก ถึงพระคุณ คือหนี้สินต่างๆ เหล่านั้นที่อธิบายมาให้ฟังนั่นแหละ ระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ก็ดีระลึกถึงคุณบิดามารดาก็ดี ระลึกถึง หนี้สินที่มีอยู่ในโลกนี้ทั้งหมดก็ดีจะส่วนใดส่วนหนึ่งก็ได้ ให้เอาเฉพาะอันเดียว จิตใจให้แน่วแน่ลงเต็มที่ ลงเป็นเอกคตาลมเอกคตาจิต ก็จะเห็นความ ที่เป็นผู้มีคุณต่างๆสิ่งทั้งหลายนั้นก็จะเป็นของมีคุณต่างๆ เมื่อเห็นว่าของมีคุณแล้ว จิตนั้นมันก็ลงมาพร้อมกันเลย ความเดือดร้อนจะไม่มี คันถ้าหากคิดส่งออกภายนอก เป็นของมีคุณอุปการะแก่ตนทุกสิ่งทุกส่วน อะไรอะไรก็เดือดร้อนหมด เป็นหนี้เป็นสินเดือดร้อนหมด อันนั้นผิดไม่ถูกหนทาง บางคนบางองค์ บวชเป็นพระเป็นสงฆ์มาแล้ว ให้พิจารณาถึงหนี้สิน อะไรทั้งหมดก็ กินของเขาอะไรนั่นนุ่ง ใช้สอยของเขา ตนไม่มีอะไร ไม่เดือดร้อน เป็นทุกข์อยู่ไม่ได้ ยิ่งไปสึกก็ไปก็จะเป็นหนี้สินมากเขาก็เก่า ไม่ถูกหนทาง หนทางที่เป็นหนี้สินอย่างที่อธิบายมานั้น จิตแน่วแน่ลงเต็มที่ไม่ได้ส่งออกนอก จิตตั้งมั่นเป็นเอกคตาแน่วแน่ในสิ่งเดียวคืออารมณ์เดียวเป็นที่พึ่ง เอาอารมณ์เดียวเป็นเครื่องพิจารณา อย่างคุณบิดามารดา ที่มีอุปการะคุณ พิจารณาทั้งนี้เท่าไรยิ่งซึ้ง และไม่ได้ส่งภายนอก นั่นแหละจิตมันเป็นเอกคตาลม จิตมันแน่วแน่เต็มที่แล้ววาง มันวางเอง มันวางมันถอนเอง เพราะนั้นว่าใช้หนี้ในตัวอย่างนี้จึงค่อยถูก เพราะฉะนั้นให้พิจารณาเฉพาะอันเดียวไม่ต้องเอามาก ที่มากว่าไปหลายอย่างแล้วนะ เป็นเป็นส่วนๆเป็นอันๆไปแล้ว แต่เวลา พิจารณาจริงๆจังๆจะเอาอะไรก็เอาถนัดในใจของตน แล้วก็พิจารณา เฉพาะในเรื่องนั้น ก็จะเห็นชนะชัดในใจของตน อ้าวพิจารณา
ก่อนนั่งภาวนา
พึงทำความสงบแล้วกำหนดเอาพุทโธพุทโธ หรือกำหนดเอาลมหายใจเข้าออก เป็นอารมณ์ก็ได้ ควบคู่กันไปทั้งสองก็ได้ คำบริกรรมเป็นเครื่องรวมจิต ให้อยู่ในจุดเดียว เมื่อกำลังบริกรรมอยู่นั้น จงทำจิตให้กล้าหาญ เด็ดเดี่ยวจริงๆไม่สักแต่ว่าพุทโธเฉยๆ จะไม่เป็นการภาวนา จิตจะส่งสายไปมา เดี๋ยวก็เปลี่ยน เดี๋ยวก็ขี้เกียจเบื่อหน่าย ในคำรำคาญ มันจะกลายเป็น ภาวะเดชิต เมื่อตั้งจิตเด็ดเดี่ยวกล้าหาญ ลงไปแล้ว คือหมายความว่าตั้งต่อพุทโธจริงๆ อารมณ์ทั้งหลายก็จะไม่มารบกวน และจิตก็จะแน่วแน่ เป็นอารมณ์เดียว คือมีพุทโธเป็นจุดอันหนึ่งนั่นแหละ จึงจะ ถึงจุดเบื้องต้นของการภาวนาสมาธิ ให้ตั้งสติกำหนด อย่างนั้น ไปให้มั่นคง อย่าให้จิต อยากเห็นโน่นเห็นนี้ หรืออยากให้ เห็นเทวบุตรเทวดาอินทร์พรหม หรือเห็นอะไรต่างๆก็ตามเถอะ เดี๋ยวสมาธิมันจะเสื่อม เวลามันจะเป็นสมาธิเต็มที่ มันเป็นเองของมันตั้งหาก ใครจะแต่งเอาไม่ได้การแต่งเอา ไม่เป็นสมาธิ สมาธินี้ถ้าแต่งเอาเอาได้ คนทั้งโลกก็จะเป็น เหมือนกันหมดเป็นสมาธิเหมือนกันหมด จะเป็นของอัศจรรย์อะไร ของเกิดเองเป็นเองนี้ เป็นของหายาก เบื้องต้นขอให้ตั้งใจ รักษาสติอย่างเดียว เวลามันจะเป็นสมาธิคือมันตัวมันเป็น เอกตาจิตเอกตารมณ์มันหักเป็นเอง เมื่อมันเป็นเอง มันต้องละสิ่งทั้งปวงหมด ไม่มีเหลือในที่นั้นมันเหลือแต่จิตอันเดียวมันยังคนลงเป็นอันเดียว นี่แหละวิธีหัดสมาธิ จงตั้งใจกันทำกัน นั่งภาวนากันเถอะ คือการทำความสงบ แต่เราตั้งแต่ไหนแต่ไรมาไม่เคยสงบสักที ทำความสงบ ให้อยู่ในอารมณ์เดียว ธรรมะท่านแสดง ไว้กว้างขวาง ถึงเรื่องศีล สมาธิปัญญา หลายอย่าง ถ้าหากเรา จับตัวใจให้อยู่ในอารมณ์เดียวแล้ว อารมณ์ คือยึดสิ่งที่เรา ไปยึดไว้ แล้วว่า เรียกว่าอารมณ์เดียว เช่นทีลาสติ ระลึกถึงศีล ของตนอยู่ใน โดยเฉพาะ ไม่ส่งไปในที่อื่น เนี่ยทั้งเป็น คำบริกรรมไปในตัว ทำให้จิตสงบอยู่ในที่เดียว เป็นอันถูกต้อง นักปฏิบัติกรรมฐาน แต่ไปหลงกรรมฐานเสียนี่ อารมณ์ของกรรมฐาน ท่านแสดงไว้หลาย มากมายหลายอย่างถึงสี่สิบอารมณ์ เช่นกสิณสิบ อสุภาสิบอนุสติสิบอปมัญญาสี่อาหารปฏิกูลหนึ่ง ธาตุ วัฏฐานหนึ่ง อรูปฌานหนึ่ง นอกจาก นี้เกจิอาจารย์ยังบรรประดิษฐ์คิดเอา มาเป็นอารมณ์กรรมฐานอีก มากมาย นักกรรมฐานทั้งหลาย ไม่รู้จะไปจับเอาอะไร เป็นหลัก อันนั้นก็จะเอาอันนี้ก็จะเอาเลยจับไม่ติดสักอัน จึงเรียกว่าหลง เช่นหลง เช่นคนหลงป่า มองดูที่ไหนก็เหมือนทั้งนั้น ก็ใช่ทั้งนั้น ในผลที่สุดก็เลยคว้าเหลวหมด ถ้าหากเราเอาอันเดียว เช่นศีลานุสติระลึกถึงศีล จะข้อเดียวเท่า ก็เอา หรือจะเอาห้าข้อก็เอา ให้ตั้งมั่นอยู่ในที่เดียว มันก็รวมจิตลงไปเป็นสมาธิได้ จิตของเรารวม เป็นหนึ่งได้แล้วคราวนี้ ศีลไม่มาก ศีลตัวเดียว กรรมฐานก็ไม่ใช่อื่นไกล คือจิตรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวนั่นเอง ที่ท่านเรียก กรรมฐานสี่สิบคือได้ สี่สิบอุบายนั่น มารวมลง เป็นอันเดียวนั่นหมด อันเดียวหมด ไม่ต้องไปหาอื่นไกล ที่ส่งไปหาโน่นหานี่นั่น นั่นแหละ มันไม่อยู่ไม่ถูก สิ่งที่ถูกมันต้องรวมลงมา ที่จิตแห่งเดียวทั้งหมดเองทั้งหมดเลย ความประสงค์ต้องการ ให้จิตรวมเป็นอันเดียว เมื่อรวมลงเป็นอันเดียว แล้ว นั่นแหละศีลจึงจะรักษาตัวของเรา สมาธิ รักษาตัวของเรา ไม่ต้องไปรักษาศีลและสมาธิ ยืนเดินนั่งนอน คุมตัวของเราอยู่ตลอดเวลา ไม่ต้องไปรักษามัน ที่ว่ารักษารักษานั้น คือสมมติบัญญัติ เจตนานั่นเอง เจตนาวิรัติงดเว้นแล้ว ก็จะรวมลงมาคุ้มครอง เราอยู่ในตัว ศีล ก็รักษาง่าย สมาธิ ก็รักษาง่าย เหตุนั้นทำสมาธิให้จิตมั่น แน่วแน่เป็นอันหนึ่งอันเดียวเสียก่อน อย่าทำอย่างไร จิตของเราจะลงเป็นอันหนึ่ง คือให้มาพิจารณาอันเดียว อย่าส่งสายไปในที่ต่างๆส่ง มันเป็นเรื่องของเก่า นั่นแหละ เทศนาเรื่องของเก่า มันไม่มีที่สิ้นที่สุด คิดนึกวันค่ำ ก็เรื่องของเก่านั่นเอง ก็เรื่องของเก่านั่นแหละ จะเปลี่ยนหน้ามาใหม่ ต้นเข้ามัน จริงๆ ก็ของเก่านั่นเอง โดยสรุปรวม ลงแล้วว่า คนเราเกิดมา ในกามโลกนี้ อยู่ในกามคุณห้าทั้งนั้น รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ มันก็ อยู่ในขั้นทั้ง มันก็อยู่ในนั่นทั้งหมด จะไปหา ที่ไหนอีก รูปโลกอรูปโลกมันก็อยู่ในที่นั่น แต่นั่นอย่าไปพูดถึง เลยพูดเรื่องมนุษย์ ของเรานี่เสียก่อน มันวนว่าย ไปมาอยู่ใน ไม่มีที่สิ้นที่สุด ท่านหากประมวล เรื่องทั้งหลายแล้ว ประมวลกันเข้ามาแล้ว ก็จะ อุทานว่าอ๋อนี่ มันเรื่องเก่าเหรอ ก็จะหยุดละสิ ของเก่ามัน หมดเรื่องหมดราว การระลึกถึงสิ่งนี้ ก็ของเก่าเหมือนกัน แต่ว่าผู้ทำนั้น มันรู้เห็นเป็น ของจริงขึ้นมา